ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 ว่าเสร็จจะเปิดเพลงมหาฤกษ์
เรียนภูมิอากาศระหว่างวันที่ 16 ถึง 13 ภาคที่ 1 ในการนี้ผู้อำนวยการศูนย์อุปกรณ์จากกองเรือยุทธการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งฐานทัพเรือสัตหีบกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ 1 พร้อมแล้ว กับผมทัพเรือภาคที่ 1 ได้กรุณากล่าวเปิดและตรวจ
ขอให้ทุกหน่วยจัดเตรียมกำลังพลยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมสูงสุด พร้อมที่จะปฏิบัติงานในการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว และทันต่อเหตุการณ์ โดยเฉพาะที่ใดที่ไม่มีใครเข้าถึง กำลังพลของกองทัพเรือต้องหาหนทางและวิธีการมาปรับใช้เพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทุกคน จะต้องไม่มีใครถูกทอดทิ้งในพื้นที่ประสบภัยตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือ ความปลอดภัยของกำลังพลที่เข้าไปปฏิบัติงานเป็นสำคัญด้วยเช่นกัน คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกที่ท่านเคารพนับพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการ
กองพลนาวิกโยธิน การฉุกเฉินโรงพยาบาลอภกิจวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ
ช่วยปฏิบัติการกองขนส่งฐานทัพเรือสัตหีบ
ครับ รวดเร็วมาได้ในเวลาไม่กี่วัน ก็ขอบคุณครับ เราพร้อมทุกเวลา
1หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
ก็ น้องนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เขาจะเป็น เพราะเรา เป็นกอง หลัก ที่จะช่วยทุกครั้งมาก็ ไปใช้ยุทธจักรเรา แต่ ราชการ ตอนนี้เราจะสามารถเลี้ยงรักษาเลี้ยงพวกเราได้เองใช่ไหม
ได้ครับ
อร่อยครับ นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเตรียมความพร้อมของหน่วยของตัวเอง ให้มีความพร้อมอยู่เสมอ ตลอด 24 ชั่วโมง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ